สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรกของเจโบนะคะ จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง การเป็น แฟนฝรั่งหรือคนที่กำลังคบหาดูใจกับฝรั่งอยู่นะคะ หรือว่าคนที่เป็นภรรยาฝรั่ง หรือที่บ้านเราจะเรียกคำว่าเมียนั่นเอง เมียผัว เป็นภาษาพ่อขุนรามเนาะ ก็จะเป็นคนตรงๆอะนะคะ จะไม่ค่อยเขาเรียกอะไร ถ้าใครโลกสวยอะ ถ้าดูคลิปเนี้ยมันก็อาจจะมีคำหยาบคายบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่ใช่ถึงกับขนาดว่าหยาบจนฟังไม่ได้ ถ้าคนโลกสวย รับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปเลยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมาดราม่าใต้คอมเมนต์เนาะ คลิปวิดีโอเนี้ย เจ๊โบจะบอกก่อนเลยว่า มันอึดอัดนะ กับคำว่าเมียฝรั่ง ถามว่าเรารับได้ไหม โอ้ยเรารับได้อยู่แล้ว เราในเมื่อเราตัดสินใจที่เราจะคบกับผู้ชายคนเนี้ย แล้วผู้ชายคนเนี้ยคือชาวต่างชาติ แน่นอนเลยว่าไม่ว่าจะชาติไหนก็แล้วแต่ในโซนยุโรปอเมริกาออสเตรเลียนะคะ ก็คือเป็นพวกฝรั่งดั้งโด่งผิวขาวนั่นเอง เขาก็แน่นอนนะคะว่าคำนี้มันจะต้องมา แต่เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไม คำนี้ถึงไม่ใช้กับคนไทยบ้าง อย่างเช่น ผัวฝรั่ง ไม่ใช่ ผัวไทย หรืออะไรอย่างเงี้ย คือเป็นแฟนคนไทย เป็นเมียคนไทย กับเป็นแฟนฝรั่ง กับเป็นเมียฝรั่ง มันแตกต่างกันตรงไหนอะ มันก็แค่แตกต่างกันในเรื่องของ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ป่ะ แต่อย่างอื่นน่ะ <laughs> มันก็เหมือนกันหมดอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นอนทับกัน กิน อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของวัฒนธรรมการกินอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่า มันก็ใช้ชีวิตเหมือนกัน มันก็กินขี้ปี้นอนเหมือนกันทุกอย่าง ทำงานหาเงินเหมือนกันทุกอย่าง ฝรั่งมีรวยมีจนค่ะ ไม่ใช่ฝรั่งรวยอย่างเดียว แต่แค่ว่าประเทศบ้านเราเป็นประเทศพัฒนา ซึ่งเงินมันจะน้อยกว่าของเขา เงินเขาแลกเงินเรา มันจะเยอะไง ในเรื่องของการกิน การจ่ายของเขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างถูก เพราะว่าเงินยูโรหนึ่งหรือดอลลาร์หนึ่งของเขา ข้าวจานเดียวเองอะ เฮ้ยมันจานละยูโรอะมันถูกอะ แต่เขาไปกินบ้านเขาอะจานหนึ่งอะมัน5ยูโร6ยูโร10ยูโรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบมันถูกอ่ะเขา สบายสบายสำหรับเขาเลย <coughs> แต่ทีนี้มันมีประเด็นดราม่ามาคือ เจโบเนี่ย ก่อนหน้านี้ ก่อนที่น้ำจะท่วมเนี่ยเจโบมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ มีทุกอย่างเลยแต่พอน้ำท่วมมาเนี่ย ทุกอย่างมันไปหมดมันไปหมดแล้วด้วยตัวเองอายุน้อยด้วยแล้วณตอนนั้นนะมันเป็นช่วงที่เรากำลัง สร้างเนื้อสร้างตัว เงินมันก็ เรากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเงินมันก็จะไปจมอยู่ตรงนั้นนะผลกำไรอ่ะมันยังไม่ได้เยอะแต่ถามว่าณตอนนั้นเราลำบากเราไม่ได้ลำบาก มันพออยู่ได้มันใช้ชีวิตแบบสบายๆได้มัน จะไปเมืองนอกจะไปอะไรคือมันก็ยังใช้ชีวิตแบบสบายๆได้นึกอยากจะไปเที่ยวก็สามารถไปได้เพราะว่ามันเป็นธุรกิจของเราเอง ทีนี้ พอน้ำท่วมปุ๊บแล้วเราก็เพิ่งคลอดลูกคนที่สองต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่งงานมาแล้วนะคะ